มาทุกคนเราได้มาแล้วอัลบั้มมินิ12 Seventeen นะคะกับทุกคนเฮ้ยจะได้กันนะจะได้กันนะ อยากดูมากพี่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  หนึ่งสองสามเอ๊ะเป็นไงอะดึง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 เข้ามาไหนเข้ามาไหนทุกคนอ๋อโอเคได้กันนะได้กันนะ หนึ่งสองสาม นี่น่ารักมากอุ้ยแบบมีโบอยู่ตรงแบบหัวมันเป็นของขวัญนะนี่ทุกคนเดี๋ยวการสุ่มเราค่อยดูขอดูข้างในกันนะนี่ก็เนื้อเพลง มาทุกคนซีดีซีอ๋อไม่มีฝาปิดนะตรงนี้ มาดูการสุ่มกันทุกคนได้ใครเนี่ยเอาไปไหนวะนี่เดี๋ยวเราเข้าไปในตั้งแต่แรก หนึ่งสองสามเฮ้ยจีกับป๊อปคอร์น แล้วก็หนึ่งสองสามนี่มันเอาจะได้เสื้อสีน้ำเงินทุกคนเลยไหมเนี่ยสองนะทุกคนหนึ่งสองสามวิ่งกู วิ่งอย่างหล่อหล่อมากหนึ่งสองสาม โจชัวน้ำเงินสองแล้วก็แบบโทนแดงๆน้ำตาลสองนะทุกคนนี่คือการสุ่มที่เราได้นะจ๊ะกับพี่จองฮันค่ะนี่แกะดูรูปข้างในพี่จองฮันทุกคน เป็นไงเนี่ยนี่เขาแบบมาเคาะเหมือนแบบมาเคาะเรียกเราที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยหรอน่าจะเป็น feel คล้ายๆอย่างนั้นนะคะนี่อุ้ยน่ารักน่ารักทุกรูปเลยอะชอบความโบใหญ่อะโอ้ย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 น่ารักมากลูกไก่ลูกไก่โอ้ยดูดิทุกคนเขาใบเลขว่า213งวดนี้ต้องมานะหรือว่า214ดี ดูจากนี่แบบเหมือนมาเรียกหน้าห้องสองตาแมวเนาะครบค่ะนี่คือทั้งหมดที่ได้มา